ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมผู้เฒ่า ดอท คอม ครับ ขอรายงานตัวนะครับเมื่อนี้นะครับเฮาจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใส่แอนิเมชันนะครับและก็ใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ประกอบนะครับ เป็นจังไดครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันเลยครับ อ่าครับผมนะครับในการที่สิใส่แอนิเมชันซาวด์เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับเฮาต้องฮู้ก่อนว่านะครับมันสิมีคล้ายๆกับวิดีโอหลักกับวิดีโอรองนะครับ ในส่วนของการใส่ภาพแอนิเมชันตัวหนังสือนะครับหรือวิดีโอรองเข้าไปเนี่ยครับเฮาสิเข้าไปใส่ใน layer นะครับ ซึ่งมันสิมี ขั้นตอนในการเข้าจากที่เฮาเคยเข้าทาง media นะครับเพราะ media เนี่ยเฮาใส่กับวิดีโอหลักนะครับวิธีการเฮ็ดเป็นจังไดเดี๋ยวติดตามกันครับ โอเคครับผมนะครับเมื่อเฮาเข้ามาใน KineMaster แล้วนะครับหน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับต่อไปก็คือเข้าไปกดปุ่มใหญ่เลยครับ กดปุ่มโปรเจกต์เลย นะครับหลังจากนั้นเลือก สิบหกคูณเก้าครับ หลังจากนั้นเลือกวิดีโอที่เราต้องการครับ นะครับในการเลือกวิดีโอเนี่ยถ้าเรายังบ่ได้ตัดแต่งนะครับเราก็เลือกจาก สอง สามวิดีโอที่เราต้องการแล้วก็เขามาตัดแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่ใส่แอนิเมชัน คล้ายๆกับการใส่เสียงเพลงนะครับเดี๋ยวผมสิเลือกไปสักสมมุติว่าผมตัดแต่งแล้วนะครับผมเลือกเข้าไปหนึ่งวิดีโอ นะครับก็เลือกเข้าไปแล้วนะครับก็กดถูกเข้าไปนะครับ นะครับ อ่ะลองเพลย์เบิ่งครับ นะครับซึ่งเฮาสิฮู้จังหวะในการที่เฮาใส่หนังสือตัวหนังสือตรงใดนะครับแอนิเมชันประกอบตรงใด sound effect ตรงใดนะครับเฮาต้องฮู้ไว้ก่อนนะครับวางแผนมาล่วงหน้านะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเฮาสิเฮ็ด อ่าเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยเฮาเลือกจาก layer คือกันครับคือตรงนี้นะครับ โอเคนะครับกดเข้าไปเลยครับ จากกดไปให้มาเลือกตรง overlay คือเก่าครับ อ่ะเดี๋ยวเราลอง เลือก ระเบิดตรงนี้เนาะ กดที่ระเบิดเข้าไปนะครับถ้ายังบ่มีนะครับคือเก่าครับปัดขึ้นแล้วก็ให้ไปโหลดมาก่อนนะครับเลือกโหลดเฉพาะตัวฟรีนะครับอันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ วิธีการก็คือคล้ายๆที่ สอนในการโหลดฟอนต์นะครับ เมื่อกดแล้วปุ๊บมันสิโชว์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นระเบิดให้เฮากดไปตรงระเบิดปุ๊บนะครับ มันก็สิเข้ามันก็สิเข้ามาในวิดีโอตรงนี้นะครับ ให้เฮาติ๊กถูกนะครับทุกขั้นตอนครับติ๊กถูก โอเคระเบิดมาแล้วครับบัดนี้เฮาเลือกว่าเฮาสิให้มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ไปอยู่ตรงกระทะเนาะระเบิดตรงกระทะเอา ก็ติ๊กถูกครับ แล้วหลังจากนั้นเฮาเบิ่งข้างล่างนะครับ ระเบิดคือตัวนี้ครับตัวที่มาใหม่เนี่ยครับ แตะลองแตะเบิ้งนะครับแล้วก็ลากสักนิดก็ได้นะครับ เพราะว่าการระเบิดที่ใช้เวลาสั้นๆนะครับ โอเคครับ ต้อง ไปข้างหน้าหรือเฮาสิให้ไประเบิดช่วงใดนะครับให้เฮาเอานิ้วแตะ ให้มันหูซึกว่าตึกแล้วก็เลือกลากไปนะครับ ว่าให้มันระเบิดตรงไหนนะครับ นะครับพอเบิดสมมุติว่าทำสิให้ระเบิดในกระทะนะครับ ไกลปุ๊บเฮาก็ลากลากมันมาให้มันอยู่ในกระทะนะครับติ๊กกลับไปก่อนแล้วก็ลาก ให้มันอยู่ในกระทะ จืบอ่าจังซี่ครับ หลังจากนั้น ก็ติ๊กถูก นะครับ อ่าเฮาเพเบิ่งนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ พอถึงปุ๊บนะครับมันก็สิระเบิดตุ้มทันทีเลยนะครับโอเคนี่วิธีการใส่แอนิเมชันประกอบนะครับเช่นระเบิดนะครับ ขั้นต่อไปนะครับเฮาสิมาใส่ซาวเสียงนะครับ เสียงประกอบนะครับถ้าเสียงเอฟเฟกต์นะครับให้ท่านเข้าไปใน Audio นะครับ Audio ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Audio แล้วก็ เข้าไปตรง เอฟเฟกต์ นะครับ ครับเสียงระเบิดนะครับโดยปกติแล้ว KineMaster แต่เขายังบ่เสียตังค์เขาสิโหลดมาบ่ได้นะครับแต่ว่ามันสิมีเสียงคล้ายๆกันอยู่เสียงหนึ่งนะครับคือเสียง ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับให้ท่านไปโหลดจาก จากบ้านนี่แหละครับโหลดลงมานะครับ มันมีอยู่หลายเสียงนะครับ พอเขากดตรงนี้ปุ๊บนะครับกดกดด้านนี้ปุ๊บมันสิมาโชว์อยู่ด้านนี้นะครับ อ่าเราลองกดฟังเสียงมันก่อนครับ นะครับมันจะมีเสียงปุ่มแล้วจะเป็นเสียงดนตรีนะครับเฮาสิตัดเอาเฉพาะเสียงปุ่มนะครับ นะครับพอได้ปุ๊บให้เฮากดบวกเข้าไปครับ กดบวกตรงนี้ นะครับเสียงมันก็สิลงมาข้างล่าง ตรงนี้ครับ เวลาเฮาได้มาแล้วนะครับเสียงมันสิเป็นระยะเวลาสั้นๆเฮาก็ให้เฮาปรับแสงเสียงตัวสีเขียวเนี่ยให้สั้นเท่ากับ เท่ากับระเบิดตรงนี้ครับ โอเคนะครับให้เฮากดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วก็ ไป กดตรงด้านท้ายๆตรงนี้นะครับ กดแล้วก็เลื่อนเข้ามานะครับเลื่อนเข้ามาให้มันสั่น นะครับแล้วหลังจากนั้นเฮากดไปตรงจุดใดก็ได้ครับกดให้มันอยู่ในสภาพปกติก่อนนะครับพอมันอยู่ในสภาพปกติเสร็จก็เอานิ้ว แตะไปให้มัน ตึกประมาณสองวินาทีแล้วก็ลากไปนะครับไปว่างให้มันตรงๆกัน ครับ หรือใส่มันยาวเท่ากันก็ได้นะครับมันยาวนิดนึง ใส่นิ้วแตะตรงจุดๆแล้วก็ลากนิดนึงนะครับ โอเคเขาได้แล้วนะครับได้แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกครับติ๊กถูก อลองเพลย์เบิ่งไหมนะครับ อ่าอันนี้เสียงดังก่อนนะครับเราต้องขยับไมค์ครับ อ่าขยับ ถอยหลังไปนิดนึงนะครับ โดยการเอามือไปแตะ แตะตรงนี้ แตะนิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับไปสักนิดนึงโอเค อ่าลองมือใหม่ไปนี่ปัดไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ อ่าโอเคครับใกล้เคียงแล้วนะครับ คือท่านแต่งได้ครับให้แต่งให้เสียงมันพร้อมกันก่อนหลังได้นะครับ นี่คือวิธีการใส่ตัวหนังสือนะครับใส่ภาพแอนิเมชันเคลื่อนไหว แล้วก็ใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ประกอบนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ท่านสามารถศึกษาได้ใน KineMaster นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะสอนเยอะไปเดี๋ยววิดีโอสิยาวไปกดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชมนะครับ
พอได้ยังลูกพอได้ยัง มากินนมนี่มา
ก็
ชงนมเสร็จแล้วเนี่ย
ขอกำลังใจนะครับในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นะครับนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะหรือถ้ามีคลิปอื่นๆเข้ามาเนี่ยท่านก็จะได้รับชมก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ <coughs> อ่าครับผมนะครับในการที่สีใส่ ภาพประกอบแอนิเมชันซาวด์เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับเราต้องฮู้ก่อนว่านะครับมันสิมีคล้ายๆกับวิดีโอหลักกับวิดีโอรองนะครับ ในส่วนของใส่ ในส่วนของ